น้ำว้าจะนอนกับพ่อ
โอ้ย มา มา
น้ำว้าจะเป็นดาราแสดง
มาหลาน
จะนอนกับพ่อ
มานอนลงครับ เอา
น้ำว้าเป็นดาราหน่อยจ้ะ แสดงวิดีโอให้แม่จ้ะ
โอ้ย จะมา
คัน
อย่าคันหยัง
เกา มันคัน
นอน นอนแบะแล้ว เอา
แต่ละมื้อก็หยอก หยอกน้ำว้า ให้ความคุ้นเคย ให้ความฮักเขา เขาก็จะฮักเฮา เขาสินอนตักพ่อแล้ว
โอ้ย คือหันนั่นดากเขาพี่
ปล่อยมันโลด เดี๋ยวมันก็ลง เฮาปูสาด เฮาไปนั่งสิ มันสิเตรียมนอนนำเลย
เอา
เอา พ่อว่านอนบ่ถืกทางซื่อก็เครียด
มา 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 ลูก พ่อบ่ว่าดอก มาเร็ว มานอนเลย
เครียดให้พ่อว่า พ่อว่านอนบ่ถืกทาง หันดากมา พ่อนายย่างหนีเลย โอ้ย เครียดง่ายแท้บุ ไปนอนนำพ่อไป
ไปลูก มา มา
นอนนำพ่อเด้อ อีหล่าเครียดติพ่อ เขาสินอนแล้วว่าเขาเนาะ เขาเครียดตัว
มา มาเอ้ย มาลูก
บ่เครียดดอก
มา มา มานอนตักเด้อ มา มา
ไป ไปนอนนำพ่อ
มา มาลูก มา
ไป ไปนอนนำพ่อเด้อ ไป
มา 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 หมุนพ่อก็ได้เด้อลูก มา มา
พ่อให้นอนอยู่ พ่อบ่ว่าดอก บ่เครียดดอก ไป
พ่อไว้หล่าดอก มาลูก มา เว้ย
เครียดง่ายไรแม่ ลูกสาวหล่าแม่เนาะ
มา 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 ฮู้ว่าเป็นลูกสาวหลายดอก จะเครียดง่ายปานนั้นหลาย
<laughs>
เด็กน้อย
นอนตุ๊บป่อง
มาลูกมา โอ้ พ่อไว้ มา มานอนลูก
นอนให้พ่อ
มา มา โอ้ย อย่าง
เขากำลังนอน ว่าเขาเนาะ เขาก็เครียด
เอา พ่อบ่ว่าดอกลูก พ่อว่าดอก มา
<laughs> ไปนอนนำพ่อซะ
มา มา หล่ามานอน
พ่อบ่ว่าแล้ว พ่อบ่ว่าแล้ว
มา มาลูก มา
อย่างอนโดนไรแม่เว้ย
มา โอ้ย พ่อบ่ว่าดอก พ่อบ่ว่าดอก เจ้าเครียดเป็นตาน้อยหลายซะเว้ย ใหญ่ขึ้นมันเขียนน้ำมันน้ำกันไว้เด้อ เครียดเป็น
<laughs> เครียดตาน้อยโพดด้วย <laughs> เขาสินอนท่าใด เขานอนโลด จะว่าเขา เขาเครียด
เอา โอ้ย หลายสินอนเนี่ยก็นอนแล้วลูก พ่อบ่ว่า นอนลงซะ
ว่า เอ้ย มีจิตมีใจปันคน ซ้อมเบิ่งแล้ว ผู้ใดว่าควายโง่บ่โง่เด้อจ้า ควายเนี่ยบ่โง่ ควายมีจิตมีใจ มีความผูกพัน แล้วก็มีสายใยสายสัมพันธ์
มา มา มา
แม่ลูกเขาก็ฮู้จักกัน ฮักกัน
มา มา จะเลียตีนพ่อมันน่ะ
กำลังสินอนลง หันทางดากพ่อเขาว่าให้เลยเครียด ปะกอปะงอง ปกติถ้าบ่เครียดนอนแล้ว มื้อนี้เครียดนี่
เอา พ่อบ่ว่า
มันเป็นท่านี่นะ
พ่อว่า มา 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 ดู ดู มานอน สินอนใส่ก็นอนดู มา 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 มา
พ่อยับให้แล้วนะ
มาหมุนที่กับมาลูก
พ่อยับให้แล้ว
แม่
นอนซาพ่อบ่ว่าดอก เออ พ่อบ่ว่าดอกลูก เออ หันดากหันซาพ่อ จังได๋มาว่าลูกเนาะ <laughs> พ่อมาว่าเขาเครียดตั๊ว เอาบ่นอนใกล้พ่อแล้วเขาเครียดเนาะ
โอ้ย หล่าเครียดให้พ่อติลูก หล่าเครียดให้พ่อติ โอ้ย จะเครียดเป็นตาน้อยหลาย
<laughs> เครียดเป็นตาน้อยแท้ น้ำว้า
เป็นไง เครียดเป็นตาน้อย
คิดฮอดอ้ายเด้อ อ้ายบ่ทันมาจากโรงเรียน ซุมื้อนอนเฟียอ้ายเด้
พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ
อยากหยอก อยากหยอก เขาหยอก อยากหยอก
เขาให้
คันเขาเกาเขา อยากหยอก ยับเข้ามาอีกเปียง อยากหยอกเต้น เอาสาดเขา ยับเข้ามา อยากหยอก
น่ะ
นี่ล่ะคือชีวิตน้ำว้า เข้าคอกมากะ เดี๋ยวหยอกผู้นั้น เดี๋ยวก็หยอกผู้นี้ ฉลาด ฮู้จักเบิดจ้า อย่าว่าควายโง่เด้อ ควายฉลาดฮู้จักเด้อจ้า ฉลาดฮู้จักเบิดซุอย่าง เฮาเว้าหยังเข้าใจเบิด ฮู้จักคนเว้าคนหยัง พอแต่ได้มาเลี้ยงแล้วฮู้เบิด ผูกพันกับควาย
หลายละมา
ลูกสาวหล่าตัวนี่ จักเป็นไผมาจังใดยังว่า โอ้ย
คือบ่ว่าเกิดเป็นคน
กะถ่ายเนาะ คือว่าเกิดเป็นคนซะบุ
คือว่าเกิดเป็นคนซะ
ถ่ายความน่ารักของน้องน้ำว้าให้เบิ่งจ้า ถ่ายความแสนรู้ ถ่ายความขี้อ้อนของเขาให้เบิ่งเนาะจ้า แต่ละมื้อ ขี้อ้อน เฮาลงไปกลางท่งนำสิแล่นมาหาเฮาก้อนจ้อนก้อนจ้อน แล่นมาเฟียมาหยอกเฮาเลยเด้จ้า นี่คือชีวิตของจริงของน้องน้ำว้าจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า คันยาวหลายก็ย้านเบิ่งบ่จบเนาะจ้า เบิ่งพ่อกับลูกเขาเฟียกัน <laughs> มื้อก่อนนั่นแม่นเฟียอ้าย มื้อนี้แม่นเฟียพ่อ ชีวิตน้ำว้า ประจำวันเขาก็จะเป็นจั่งซี้